โอเคครับ อันนี้ก็ พบกันอีกแล้วนะฮะ อันนี้ก็ วันนี้ก็เป็นวันพระเนาะนะครับ ก็เลยเอา ของ มาไหว้เจ้าที่เจ้าทางนิดๆหน่อยๆที่สวนนะครับ ก็เลย แวะมาดูด้วยว่ามี อะไรที่ต้องทำเพิ่มเติมอีกไหมนะครับ ก็ยากค่อนข้างที่จะ เยอะนะครับ ก็เลยจะมาถ่ายคลิปด้วยอะไรด้วย นะครับ วันนี้ก็ พวกกิ่งมะพร้าวอะไรก็ ร่วงเยอะเลยทีเดียว นะครับมาดูมาเก็บมาทำก็ เอาวันว่างนี่แหละครับเสาร์อาทิตย์นะครับ ดูมาทำ นะครับ อยากจะให้เห็นว่าเวลาถ่ายท้องฟ้านะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นมือถือระดับเลนส์ กลางๆเนี่ยนะครับ แต่ก็รู้สึกว่าเอ้ยมุมมันก็ ถ่ายได้โอเคอยู่นะไม่ได้แบบน่าเกลียดนะครับอันนี้ดูผ่านกล้องเนาะ กิ่งมะพร้าว เยอะเหมือนกันแล้วก็ ไอ้ถังมะพร้าวไม่ได้กิ่ง นะครับ ถ้าเกิดว่า แหมน่าจะ ตัด ทำไม้กวาด นะครับก็เยอะอยู่เนี่ยกิ่งสด ร่วงมาได้ไงไม่รู้กิ่งสด ทุกทีจะมีแต่ กิ่งแห้งๆนะครับ ลองดู ดูไปทำไป แล้วดัน ลืมเอา เจ้านี้มา กระป๋อง แต่ช่วงนี้ผมอาการค่อนข้างที่จะแย่อยู่เหมือนกันนะโทรมๆอยู่ นะครับ น่าจะเป็นโควิดหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจนะครับตอนนี้ผมก็ลองจับมาตัวเลนส์กล้องก็รู้สึกว่า เริ่มอุ่นๆนะครับเริ่มอุ่นๆแล้ว นะครับก็ถ่ายเกียร์ที ครับก็คงจะประมาณนี้แหละแล้วก็ ดูพวก มะพร้าวนะครับ อะไรอย่างนี้ นะครับ2 นาทีอ๋อ2 นาที จะ3 นาทีนะครับก็เดี๋ยวก็ อัพลง YouTube ไปดูเลยว่าไอ้ Nothing Phone 1 เวลาถ่ายแบบ เราปรับเป็น HDR นะครับแต่ว่ามันก็ได้ 1080p เนาะ นะครับก็ให้ดูประมาณนี้นะครับ